วันนี้ค่ะ อะไรก็ตามที่เราปรารถนาที่จะได้ เราต้องให้ออกไป แล้วเราถึงจะสามารถดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาได้ ซึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่ เรามักจะบอกว่า ถ้าฉันมีเงินแล้วฉันจะมีความสุข ถ้าฉันมีเงินฉันก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว เราส่วนใหญ่ค่ะ ใช้กระบวนการที่ว่า ถ้าเรามี แล้วเราจะเป็นแล้วเราก็จะทำแต่สิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารเลยค่ะ ก็คือการใช้กระบวนการเป็นทำและมี ว่าเจ้าจงแสดงออกให้เหมือนกับว่า เธอได้เป็นเรียบร้อยแล้ว แล้วจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา แต่ทำไมหลายๆคน เขาใช้ความรู้สึกว่าเขาเป็นแล้วนะ แล้วเขาก็ลงมือทำแล้วนะ แต่ทำไมยังไม่มี ปิ๋วเคยมีคำถามแบบนี้ค่ะ และสิ่งที่ได้เรียนรู้เลยนะทุกคนว่าทำไมสุดท้ายเราถึงไม่มี เพราะเวลาเรารู้สึกว่าเราเป็นนะคะ เราไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าเราเป็น แล้วสิ่งที่สำคัญคือพอเราลงมือกระทำค่ะ เราไม่ได้ลงมือกระทำด้วยใจ เราแค่ทำเพราะเราแค่ต้องทำ ซึ่งพระเจ้าสื่อสารว่า เราไม่สามารถที่จะหลอกจิตใจเราได้ เราไม่สามารถแซงกับจิตเราได้ เราอาจจะแซงให้คนภายนอกเห็นว่า เราเป็นแบบนั้น แต่ค่ะ จิตภายในของเราอะค่ะ เขารู้ว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้น เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความสุข เราไม่ได้ทำด้วยการที่เราใช้ใจในการทำ เพราะฉะนั้นอัจฉภาพแห่งจักรวาลเลยสื่อสารว่าวันนี้ เมื่อเราใช้กระบวนการเป็นทำมีแล้ว สิ่งที่สำคัญเลย คือเราต้องใช้ใจในการทำ เหมือนวันนี้เราบอกว่าถ้าเรามีเงิน เราจะกลับไปอยู่กับครอบครัว ซึ่งปิ๋วเมื่อก่อนเคยเป็นนะทุกคน ถ้าฉันไม่ได้ดีฉันไม่กลับบ้านทำด้วยความขาดแคลน มันไม่ได้ทำด้วยความรัก มันไม่ได้ทำด้วยความสุข มันไม่ได้ทำด้วยความอิ่มเอมค่ะ แต่พอยิ่งมาอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้าก็เลยเข้าใจคำว่าเป็นธรรมมีมากขึ้นว่าวันนี้ การเป็นของเราอะ เราอยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมแล้วเวลาเราทำอะเราต้องทำด้วยใจที่เรามีความสุขทำด้วยหัวใจที่เราอยากจะทำสิ่งนั้นแหละค่ะ มันเป็นการที่ทำให้จิตวิญญาณของเราคือจิตภายในของเราอะทุกคนสัมผัสได้ถึงความรู้สึก ที่มันอิ่มเอมที่มันมีความสุข ดังนั้น การที่ขบวนการเป็นธรรมมีจะสำลิดผลจะมีประสิทธิภาพก็คือการที่เราต้องทำ ด้วยการที่เราใช้ใจใช้หัวใจในการทำเหมือนเราบอกว่าฉันจะมีความสุขเมื่อฉันมีเงิน คุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขไปเลย แล้วคุณก็เห็นภาพเลยว่าวันนี้ เวลาคุณ มีเงินใครที่มีความสุขล่ะ คุณเห็นรอยยิ้มของแม่รอยยิ้มของลูกๆคุณได้ยินเสียงหัวเราะ คุณเห็นภาพอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ให้คุณรู้สึกแบบนั้นไปเลยค่ะ เอาตัวคุณออกมาเลย คุณจะเห็นภาพ แห่งความสุขเห็นรอยยิ้มนั้นค่ะประทับลงไปในจิตของคุณเลย แล้วคุณจะเสพมันแล้วคุณจะยิ่งมีความสุขกับมัน จะยิ่งทำให้เวลาคุณลงมือทำ คุณจะทำอย่างที่คุณเห็นภาพ รอยยิ้มเสียงหัวเราะคุณเห็นภาพหมดเลยอ่ะแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นมันแล้วคุณเป็นมันแล้วคุณเป็นมันแล้วแล้วเวลาคุณลงมือทำคุณจะรู้สึกมีความสุขและคุณจะทำด้วยหัวใจ มันไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นเลยนะ แล้วมันจะมีพลังมหาศาลมากทุกคนแล้วสุดท้ายคุณก็จะมี สุดท้ายสิ่งที่เป็น แค่จินตภาพเป็นแค่อารูปสารมันจะกลายเป็นภาพปรากฏที่เป็นของจริงกับคุณและมันจะยิ่งดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว กฎของสัจธรรมความจริงอะค่ะ การที่เราจะมีอะไรได้ก็แล้วแต่ในชีวิตของเรา เราต้องทำให้ผู้อื่นเขาได้รับในสิ่งนั้นก่อน เหมือนวันนี้ค่ะเราบอกว่า ถ้าเราอยากมีความสุขในชีวิต คุณจงเป็นเหตุให้ผู้อื่นมีความสุขก่อน วันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิต จงเป็นเหตุสร้างให้ผู้คนสำเร็จก่อน วันนี้ถ้าคุณอยากเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จงสร้างให้ผู้อื่นมีความเจริญ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณ ก็คือการใช้กระบวนการเป็นธรรมและมี วันนี้หากคุณปรารถนาและต้องการอะไรก็ตามในชีวิต จงใช้กระบวนการเป็นธรรมมี จงรู้สึกว่าคุณเป็น แล้วคุณลงมือกระทำด้วยหัวใจของคุณ ด้วยจิตใจแห่งความสุข โดยที่ใครจะได้ผลประโยชน์จากคุณ โดยที่ไม่มีตัวคุณอยู่ แล้วสุดท้ายคุณก็จะมีมันค่ะนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ วันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ